ครับผม สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับ channel คนขาย Sony นะครับ วันนี้ถึงคิวของ 65 นิ้ว มีรุ่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นรุ่น 65X80K นะครับ ตอนนี้ line up 80K เข้ามาครบแล้วนะครับ 65 นิ้วอ๋อยังเหลือ 75 นิ้ว ตอนนี้ก็เป็น 65X80K เป็น googletv นะครับ รุ่นปี 2022 ก็เดี๋ยวจะมาทำการ unbox ให้ดูว่ามีหน้าตาแบบไหนยังไงนะครับ มีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับผม โอเค ไปกันเลย
ท่านผู้อุปการะคุณ
ก็มาดูแพ็กเกจ
เวลานี้ 9 นาฬิกา 16 นาฬิกา
body กล่องมันก่อนนะครับ
ทางแผนกบิวตี้ฮอลล์ร่วมกับแบรนด์ฉัตรขอเชิญทุกท่านพบกับน้องฉัตรเวภาค้าปลีกชื่อดังเจ้าของแบรนด์ที่จะมาเผย
นี่บอกว่า 65X80K นะครับ
กิจการแบรนด์ฉัตรครบ 1,500
ก็โดยการ
รับฟรีไมเซล่า
เปิดกล่องออกมาเอาคู่มือ guide setup มาอ่านนะครับ และยกตั้งกล่องเลยนะครับ
เข้าร่วมกิจกรรม
อันนี้ก็บ่งบอกถึงข้อห้ามต่างๆนะครับ ห้ามเหยียบห้ามกดจอ
เดี๋ยวฉันมาค่ะ
65X80K ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 48,990 บาทนะครับ นี่คือ body มันนะกล่องปี 2022 กล่องมันจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยไปถึงบ้าน ลูกค้าก็ตัดสายสีขาวนี้ออกได้เลยนะสองเส้น นี่ ตัดสีขาวนี้สองเส้นออกได้เลยนะครับ โอเค เปิดกล่องขึ้นมา นี่ เปิดมาก็จะเจอ guide setup แล้วก็เป็นมัดถุงคู่มือนะ คู่มือถ่านรีโมทอยู่ในนี้นะครับ setup guide ขา ตั้งด้านซ้าย ขาตั้งด้านขวา นี่คือเมื่อเปิดออกมาจะเจอแค่นี้นะ เจอแค่นี้ อันนี้ก็เมื่อเอาโฟมออกก็จะเจอ กันกระแทก แล้วก็ในถุงในกล่องก็จะห่อถุงห่อตัวทีวีมาอย่างดี แล้วก็มีโฟมกันกระแทกหน้าจอมาให้ นะ ครับผมเมื่อเรา ยกของออกก็จะได้แบบนี้มานะทีวีมีกันรอยมี กันกระแทกหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะ นี่คืออุปกรณ์ที่มาในกล่อง มีสาย AC รุ่น 80K ปี 2022 ได้รีโมทมา 2 อันนะ อันหนึ่ง จะเป็นรีโมทแบบ Google Assistant ไว้พูด อีกอันหนึ่งเป็นรีโมทแบบดิจิตอลทีวี มันจะได้เป็นปุ่มตัวเลขมาด้วยนะครับ แล้วก็ มีฐานมาให้2ชุด แล้วก็มีชุดพุกสำหรับขาแขวน นี่อยู่นี่ แล้วก็ขาซ้ายขวา นี่แค่นี้ นี่คือชุดอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะ โอเค เดี๋ยวไปประกอบขาให้ดู โอเค เข้ามาประกอบขากัน นี่ โอเค ถอดถุงออกมานะ โอเคเรียบร้อยนี่ ที่ตัวขามันจะมี เป็นหมายเลขบอกอยู่ SB2 ก็คือจะมี SB1 SB2 SB1 จะอยู่ด้านขวา นี่ อยู่ขวามือของหน้าจอนะ โอเคมาประกอบขากัน ถ้ามี2คนเวลาไปส่งช่างมันจะส่ง2คนอยู่แล้ว ขารุ่นใหม่มันจะเป็นแบบคลิปล็อกแค่เสียบเข้าไปเฉยมันล็อกเลย แค่นี้ง่ายๆเบสิก เนี่ยง่ายๆแค่นี้เลย โอเค นี่คือเมื่อประกอบขาเสร็จแล้วนะ ก็เลือกขาว่าเป็นขาดีไซน์มุมแรงนะ การดีไซน์แบบนี้ นี่ body เป็นผิวมันนะ เป็นผิวเรียบ เดี๋ยวลอกให้ดูเลย เดี๋ยวลอกให้ดูเลย นี่ ผิวสวย เป็นปีนี้ปี 2022 รุ่น 80K มีสีเดียวนะ มีสีดำ แล้วก็ body ไร้ขอบที่บอกนี่ body ไร้ขอบ มันจะนี่คือจอกับ body เครื่องเลย มันจะไม่มีมาอีกนิ้วหนึ่งแบบนี้ รุ่นก่อนอันนี้จะเป็น มันจะมีขอบ รุ่นนี้ไม่มีขอบนะ สวยสวย body สวยมากเลย body ด้านหลังดีไซน์ด้านหลัง นิ้วหนึ่ง ความหนามันนิ้วหนึ่ง หนาโดยรวมประมาณ4 เซน โอเค ต่อไปมาดูส่วนของช่องต่อต่างๆเนาะ ช่องต่อมี USB เวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 มาให้2อย่างละ1นะ เป็น2ช่อง ช่องต่อระบบเสียงดิจิตอล optical นะครับ แล้วก็ช่องต่อระบบเสียงเป็นอนาล็อก 3.5 มิล แล้วก็ช่องต่อเป็นวิดีโอ in แต่เป็นแบบ mini jack 3.5 รวมมา3สาย สายตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะ ถ้าใครมียังเป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นกล่องเก่า พวกกล่องดาวเทียมเก่าๆอะไรอยู่นะ ไม่มีสายให้นะ HDMI 4 ช่อง แล้วก็ตัวนี้ HDMI รองรับ HDMI eARC และ ARC eARC ก็คือรองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ นี่ ตัว 80 ยังไม่ใช่หน้าจอ 120 นะครับ นี่จะเลยได้แค่ eARC กับ ARC เฉยๆ แล้วก็ช่องต่อสายแลน แล้วก็ช่องต่อสายอากาศเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ นี่คือช่องต่อของมันต่างๆนะครับ อันนี้เป็นช่อง AC นะครับ เป็นสายไฟที่เปลี่ยนได้นะครับ เป็นช่องเล็กต้องสายไฟปลั๊ก AC นะ นี่คือช่องต่างๆด้านหลังมีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวมายกขึ้นชั้นวางกัน แล้วก็มา set up คันเบื้องต้นนะครับ โอเค ยกขึ้น shelf แล้วก็เปิดทีวีกัน เปิดมาก็เจอเป็นก็เรียกเป็นเลือกให้เลือกภาษานะ เราก็เลือกภาษา กดลงมานี่คือรีโมทมานะ กดลงมาเยอะๆเลย กดลงมาค้าง กดลงมาค้างไว้เลย กดรัวๆไว้เลยนะ นี่ แล้วก็กดขึ้นนิดหน่อยก็จะเจอภาษาไทย นี่ภาษาไทย เลือกภาษาไทย ภูมิภาคหรือประเทศเราก็เลือกประเทศไทยเหมือนกัน กดลงมารัวๆเลย ไทยอยู่ล่างๆหน่อย เลือกไทยเหมือนกัน Enter ให้เลือกข้อล่างนะ ตั้งค่ารายการทีวีพื้นฐาน เครือข่ายอินเทอร์เน็ตข้ามก่อนนะ ตัวนี้ให้ข้ามก่อนนะทุกคน ข้าม อันนี้ยอมรับมันไป มันก็จะได้เป็นกราฟิกก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ โอเคเริ่มต้น ให้ Enter เริ่มต้นนะ Enter เริ่มต้น นโยบายความเป็นส่วนตัวให้เลื่อนลงมาให้สุดแล้วก็ติ๊กตกลงทั้งหมดแล้วก็ดำเนินการต่อ ประหยัดพลังงานให้ปิดไปก่อน จูนทีวีก็ให้ข้ามไปก่อน แล้วก็เชื่อมต่อไปหลัง แล้วก็ตอนนี้ตั้งโต๊ะอยู่เราก็ตั้งโต๊ะไป การเปรียบเทียบเสียงอัตโนมัติให้ข้ามไปก่อน แล้วก็ให้เพก็ให้ตัดไปเลย แล้วก็ฟีเจอร์การเข้าถึงก็ตกลงกันไป แล้วก็เสร็จสิ้นในเลือกเสร็จสิ้น เราก็จะได้หน้า home ของทีวีที่เป็น Google TV นะครับ ก็บอกอีกทีนี่คือหน้า home ของทีวีเครื่องใหม่ที่ซื้อมาและเปิดมาจะเจอหน้า home แบบนี้นะ นี่คือหน้า home ที่ยังไม่ได้ใส่อีเมลนะครับ การใส่อีเมลก็ให้กดลูกศรลง2ที มันจะเจอคำว่าตั้งค่า Google เห็นไหม ตั้งค่า Google TV อยู่นั้นแล้วก็ Enter เข้าไปเลย แล้วก็ตั้งค่า Google TV แล้วก็ มันจะให้เราต่อเน็ตไอ้ QR code เนี่ยไม่ต้องสนใจมันให้กดลงทีนึงนะ มันจะเจอคำว่าตั้งค่าทีวีแทนเห็นไหม ตั้งค่าบนทีวีแทนไอ้เลือกข้อนี้นะแล้วก็ใส่อีเมลแต่ว่าผมทำไว้แล้วอีกคลิปหนึ่งนะให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูนะ นี่คือภาพของตัว 65x80K นะครับ มีวงจรสี Luminos Pro มานะฮะ ภาพปีนี้สวยขึ้นมันไบรท์ขึ้นมันจะดูสว่างขึ้นกว่ารุ่นปีที่แล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับการดูภาพต้องมาดูที่หน้าร้านต้องเห็นของจริงนะครับดูผ่านคลิปดูผ่านรีวิวดูผ่านการรีวิวตามช่องต่างๆมันก็ไม่ค่อยได้ผลอะไรนะครับก็ให้มาดูตัวจริงดีกว่านะครับ ดูได้แค่เป็นความประเมินนะครับดูประเมินได้ว่ามันประมาณไหนแต่ว่า ซื้อจริงๆต้องเห็นภาพหน้าร้านนะการซื้อทีวีต้องเห็นภาพและมาดูด้วยตาตัวเองนะครับการดูตามรีวิวดูตามออนไลน์มันจะ ไม่ได้เห็นภาพจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสเปคพื้นฐานมันหน่อยนะครับ สเปคพื้นฐาน 65 นิ้ว X80K นะครับ ประกอบไปด้วย X1 4K HDR Processor นะครับ เป็น CPU ตัวเก่งของ Sony เลยนะครับผม และก็มาพร้อมกับระบบ Triluminos 4 นะครับ เป็นระบบ Triluminos ตัวใหม่นะครับ ที่ช่วยเรื่องของการไล่เฉดสีได้มากกว่า และให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อม Motion 4 200 Hz นะครับ แล้วก็ระบบเสียงนะครับ มาพร้อม X Balance Speaker ที่ช่วยเน้นเรื่อง Quality ของเสียงให้มีเสียงที่ออกมาได้ความกว้างและ surround ที่ดี และได้เสียงเบสที่ดีนะครับ และรุ่นนี้รองรับระบบภาพ Dolby Vision และระบบเสียง Dolby Atmos นะครับนี่ มันจะได้ระบบเสียงที่สมจริงเทียบเท่าโรงหนังนะครับ และที่บอกปฏิบัติการมันเป็นปฏิบัติการ googetv นะครับ เป็นทีวีที่สามารถโหลดแอปติดตั้งแอปได้ใช้งานได้ง่ายและไวขึ้นนะครับผม นี่คือสเปคพื้นฐานของมันนะคร่าวๆนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นการ unbox สินค้ารุ่นใหม่นะครับ รุ่นปี 2022 ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า 65x80K นะครับ 65x80K ก็สำหรับรุ่นนี้เปิดราคากันมาที่ 48,990 บาทนะครับ ก็สำหรับการ unbox คลิปนี้เป็นการทำคลิปให้ดูว่าสินค้ารุ่นใหม่มีอะไรมีหน้าตาแบบไหนบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นการรีวิวสเปค หรือไม่ได้เป็นการรีวิวภาพซะทีเดียวนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็มีคำถามอะไรสามารถถามก็มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอ่านผมจะตอบให้นะครับผม
16 นาฬิกา
โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม
เป็นอาหารที่ชื่อดังเจ้าของแบรนด์ที่จะมาเผยวิธีการแต่งหน้าระดับมืออาชีพพิเศษเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์ฉัตรครบ 1,500 บาทรับฟรีไมเซล่าลูโก้มูลค่า 159 บาททันทีค่ะ ขอเชิญท่านที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมได้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาที่เคาน์เตอร์ฉัตรแผนกบิวตี้ฮอลล์ เจอกันค่ะ